ที่หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะลงสูตรไว้ให้นะ อันนี้ไม่ได้ตำสามเกลอนะ ตำแค่สองอย่าง เพราะของไม่ครบ ตำแค่นี้ก็ได้นะ ส่วนมากกระเทียมพริกไทย ตามร้านค้าก็ส่วนมากก็มักจะตำแบบนี้นะคะ ก็เคยประสบปัญหานะ การผสมแป้ง แล้วก็บางทีก็ไม่ได้เหลืองกรอบ ไม่ได้อะไร พอเราจะไปทำตามคลิป ทำสดสูตรเป๊ะๆ เอง อันนี้คือได้ เราจะไม่ทำตามสูตรเขา เราแค่ฟัง ฟังแล้วก็ไม่ต้องทำตาม คือคิดสูตรได้ให้ตัวเองให้ได้อย่างเงี้ย ว่าเราต้องการแบบไหน อย่างแม็กกี้นี่ก็แทนน้ำปลาได้นะ แต่ต้องเอาเกลือไปตัดเอา ใส่น้ำปลามันก็ นี่ทอดไฟอ่อนนะคะ ทอดไฟอ่อน เมื่อก่อนบางทีผสมแป้งตามคลิปอะ บางทีทอดไม่ได้แบบนี้เลยนะ เอาเคล็ดลับของเขาอะมาทำนะ เคล็ดลับ